ได้หมดพ่อนนท์แม่บีได้หมดน้องพี่หมอนอิงก็หาได้ได้หมดเลยแต่พี่พี่หมอนอิงประคองนั่นแหละ นี่ถ้าพ่อนนท์หามนี่แม่บีต้องหามนี่
ครับ
อันนี้ข้าวแกง
เดี๋ยวบอลเขียนปัดเขียน
สิโยนไปเที่ยวรุดว่า
มิสแกนเหรอ
เออลองมึงมันจะรุดบ่
โอ้ สาวแกน
นี่ถ้ากินตั้งแต่ มีแกนเขาตัดสิทธิ์ ก็หนาบ่อาบด้วย เอามิดแกน เขาตัดสิทธิ์น้ำไม่อาบเหรอ มิดแกนพอมีจัด
ก็ตัดติดนะว่าถ้าโดยมิตรซีรี
ยิงแล้วปนี้
เอาไปเด้อแม่เด้
ฟ้าใสเอา
ฝากคนไว้
โอ้ มาแล้วลุยเลยพ่อ ต้องทำอะไรยกขันยกครูยังไงบอกมา
หางต้องหางต้องป่วย
ไป
ไม่พี่หาบ
หมูมาแล้ว
ฟ้าใส
ยิ้มแน่แม่ยิ้มแน่อ่อนๆเด้อ อร่อยมากเลย
ออกออกเกมแล้ว
ใช่บอล
ใช่บัวตื่น
ขอภาพมาแล้ว มาแล้ว
เหลือตองกล้วยด้วย
ถึงบ่แม่
ใช่บอล
ใช่บัวตื่น
ขอภาพมาแล้ว มาแล้ว
เหลือตองกล้วยด้วย
ถึงบ่แม่
ใช่
เอากี่ทางเข้าทางเอากี่ทางเอากี่ทางกล้วย
โอ้คือคือเดี๋ยวว่า
ดูแล
เหรอ
อยู่ที่เสา
เอากี่ใบ
ทางทางเขา
แอวอ่อนๆเด้อ
ปลาลุด
แอวบ่อ่อน
ปลาลุดมาจากวรรณคดีพี่น้อง
อยู่ตรงหน้ากันตีกันเลย ตีกันมึก
เมื่อปีสองห้า
ไม่เศร้า
ใส่ไม้เท้าก็เด้อ เดี๋ยวก็มีความคิด เพิ่นเอาเก้าอี้ยืนนะ เออยังสิแค่แน่แม่น
ใจผู้ใดมีไฟ
ผู้ใดมีไฟเนาะผู้ใดมีไฟ
คนมีไฟ
<laughs>
คนมีไฟมีเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีไฟกัน
ใกล้ยิงมันไปเร็วเลยนะ แก้วที่อย่ากระดุม บอกไม่มีไฟอย่ากระดุม
คนมี
จานพ่อขอจานหน่อยใบหนึ่ง แต่ทอดไข่ได้
กินยาก่อนนะ ถูกเวลาต้องกินยา
โอ้ ไม่ได้เดาสิ่งว่าเป็นอย่างเขาได้เหนียว
บอก
โอ้ย
ขึ้นวันใหม่ ใครมา
จานมาแล้วจาน
บ้าง ใครทำอะไรใครชม
จัดเป็นสองขบวนเด้อ เจ้ากินนั่งอยู่เทิง ไปกินรอบอยู่บอก ย่างรอบได้ได้สามรอบแต่จะค่อยถาม แรกรอบนี้ดิ ถามเดี๋ยวคนที่ถามคอยที่บอกก่อนครับ ทั้งสี่ก่อนที่สี่ พอคือแล้วก็ถามให้มาเลย ถามมา ครับ
ครับ
ก็ได้ครับผม
พกสากคุณเอาผม เอาบ่ บ่เป็นหยังให้ได้ค้อนได้แหงได้แหง ไอ้ซิวซิวอย่ามีออนเลยซิว ค้อนมาซิวคนน้อย
รอบที่ท้ายนะรอบที่ท้าย
พร้อมแล้วเนาะพร้อมหรือยัง ไปหาทางน้ำ ว่าของเรานะน้ำห้องก็ได้
เอาแป้ง
แป้งก็ใส่แล้วเอาการย่อมจะเก่าขาด
นั่นนั่นนั่นผมต้อง
ย่อมมาตัก
ความที่สุดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
กัน